ครับสวัสดีครับวันนี้มาส่งรถ ลูกค้าอยู่ที่ จตุนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ตัวนี้เป็นรถ นิวฮอลแลนด์ที่ที่ ซี สิบแปด อาร์ ครับผม ขนาดแรงมาอยู่ที่สี่สิบเจ็ดแรงมาครับผม
อันนี้มันบอกว่ากันสุดเลยพ่อนี่ นั่นแหละผู้แต่ผู้นุ่มนี่ กดจังซี่ มันแต่ผู้เฒ่านั่นตาย
ตัวนี้เป็นรถมือสองครับผม มือสองสภาพเหมือนใหม่ครับ
เออจังซี่เนี่ยเสียงเห่า เออเสียงเห่าเห่า
พี่อย่าบอกไปนะพี่เจ๊เขามาไม่เท่าน่ะ เอาเขาว่าแล้วเขาว่าเขา เขาว่าเขาอีสาน